สวัสดีค่ะท่านผู้ช้มทุกท่านนะคะวันนี้ยายพาเพื่อนๆมาชมวิธีทำสะเดาะเคราะห์ให้
เย มันก็ไปเตี้ย
เอ๋ បើភើស៊ីបាយអា
ยายทวดนะคะ
មានអារម្មណ៍ថាអុយទេអាភើស៊ីបាយ
อันนี้ตา เขาเรียกมหานะคะ
โอ้ย
បើស៊ីបាយហើយអាយីយ៉ា
วิ่งเนี่ยนะ ไปเพิ่มเจ้าจังไง
ภาษาพื้นบ้านของเรานะคะ
ดู
นี่เขาทำวิธีสะเดาะเคราะห์ให้ยายทวดค่ะ
แต่ดูไอ้ฟังได้หรือ มันจะโง่นะ จะอุ้มมาร่วมงานด้วย
นี่พวก มาร่วมงานกำลังทานข้าวอยู่นะคะ
มารวมงานเดินมาโอ้ขยันดี
เออ โอเค
วันนี้กับข้าวอร่อยจ้า
คนนี้ขยันดีนะ
อาจารย์จัดเธอวิธีเนาะจะจำไหนทายเลยอาจารย์จัดเธอวิธีอย่างนี้จูลงูนะทาย
มาชมด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
หาหาดูยากค่ะ
สนใจ เป็นล้านนะล้านพัน พันล้าน
แต่คนในเมืองเขาไม่ได้ทำเหมือนบ้านบ้านเรานะคะ
นอกเหรอ
นี่
พอดีแกอายุเยอะแล้วนะคะทำวิธีสะเดาะเคราะห์ให้
โรให้ยายทวด
ให้ยายทวดจ้ะ
ลงลืม
เพื่อนๆมาชมด้วยนะคะหาดูยากจ้ะ
ชมกดไลค์กดแชร์เด้อดิพันตำรวจเอกก็มาด้วย
ฮ่าฮ่าแต่พอเคยโม
จาก เขมรเหนือ
กับข้าวก็เพียบเลยวันนี้จ้ะ
เอาดีเดียวมา เอาด้วยเลย เอาดีด้วยเลย
สับปะรดมันมาแล้ว
มาชมดูยากนะคะ
พันโรงก็มาด้วย
ดูสิ ตาแกทำทุกอย่างเลยนะคะ
พระ จารย์ใหญ่
เคยโมบัตได้เคยเอง
มีด้วยจารย์ใหญ่ด้วยจะทำ
โอ้ตัวติดมาเลย
พวกเราทำไม่เป็นหรอกค่ะ
ทำไมทุกวันไม่เป็นหรอก
วันนี้ก
เจ้าที่รถเล่นแต่
็
ไลค์กด
เอง
นิมนต์
แชร์
นิมนต์หลวงพ่อมาด้วยจ้ะมาสะเดาะเคราะห์ให้
มีมนต์หลวงพ่อประมาณ
ให้ยายทวดนะคะ
ยี่สิบกว่าองค์
แต่พอดี
จะกี่
พอดียายตัดคลิป
ยี่สิบกว่าองค์
ตัดต่อไม่เป็นนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมอีก
จมเนื้อมีอะไรก็ติดต่อที่นี่แล้วไอ้เบอร์โทรไป
ดูอาจารย์ทำอะไร
เบอร์โทร เบอร์โทรโอ้ยนี่เบอร์โทร
เดี๋ยวให้อาจารย์ดู
เออเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ด้วยเบอร์โทร
ดูอาจารย์ทำอะไร
อันนี้ชมอีกภาพหนึ่งนะคะ
ถ้าติดต่อ
เพื่อนๆก็จะได้แวะมาทางนี้ด้วยค่ะ
มีเบอร์โทรเดี๋ยวให้เบอร์โทรนะ เอาเบอร์เบอร์โทร
อันนี้บ้านของยายทวดนะคะ ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะมันมืดจ้ะ ไม่ได้เปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟให้ยายหน่อยสิจะได้ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยหายากจ้ะ
แชร์
แวะมาชมด้วยนะคะหายากจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าของยายก็แวะมา ชมด้วยจ้ะ วันนี้ทำวิธีสะเดาะเคราะห์ให้ยายทวดนะคะ แกก็อายุเยอะแล้วนะคะแปดสิบเท่าไหร่นะ
ไปสอง
แปดสิบสองจ้ะ
นี่ตรงนี้ด้วยเจ๊
หาดูยากมากจ้ะ อันนี้พวกยายทวดทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้อยู่ในห้องนะคะอยู่ในบ้านข้างในนะคะ เครื่องประดับทุกอย่างเลยจ้ะ อันนี้ยายตัดต่อไม่เป็นนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมอีกภาพหนึ่งจ้ะ นิมนต์พระมาให้ สะเดาะเคราะห์ให้ยายทวดจ้ะ อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ เอ ที ซี Family ค่ะ หาดูยากจ้ะ ทุกอย่างเลยนะคะเตรียมเตรียมสองวันเลยนะคะว่าจะได้น่ะ อันนี้สมัยต่อไปอาจจะพวกเราทำไม่เป็นหรอกค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆได้ชมแล้วนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้ อาการรอแรงเนาะ ก็กูรอลงแล้วก็เมนเต้นแต่ปีบัญชีหนึ่งโหจอยไปพวกไม่บอกเลย เอาแต่มกดึงแบงค์แต่ไม่ไหวแต่เดี๋ยวมัน โอ้เจาะเลย
ทำยากจ้ะสองวันนะคะ
ដាក់ก็ลากคลั่งโจ แต่น่าเงียบกันเนาะเฮ้ย
ลาเงียบก็นอก
ยอมรับนะว่าลง
อาตอน อาตอนเดียวโอ้
อากาศแต่มันเตือนตะเลยละประมาณแค่โมเหิน
ที่บ้านมันไปเองแทงเกียร
อู้
เอก
ยายนั่งสิ
ยายอย่างนี้นั่ง นั่งทำไมอ้อยได้มือหลุดปวดหนูโยกสิ
รุ่นเราได้ทำไม่เป็นหรอกค่ะนี่ พวกยายทวดค่ะ
ไม่รู้ลดน้ำหนักก็ลดได้นักกิโลเด่น
หาชมยากนะคะ
ฮะ
เป็นไร
มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
ลาก ลากมืออีกอยู่
เนี่ยมานั่ง
อาชีพเตะไม่จบ
เอ้ยเนี่ยมานั่ง
อืมที่มาเตะนี่จะมือเมียน อายม้วนเลยนะ ไอ้เตะไอ้ต้นไม่รู้เรื่องแต่ไอ้ ไอ้นี่อายม้วนเลย
อันนี้ อันนี้มาชมด้วยนะคะ พอดียายตัดต่อไม่เป็นเดี๋ยวคลิปหน้าค่อย ชมภาพ เดี๋ยวหลวงพ่อมานะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ